เริ่มต้นมาเข้ามาอยู่ที่จินกังกงเนี่ยเหตุผลเพราะว่ามีมีปัญหาสุขภาพส่วนตัวหรือเปล่าครับ
ไม่ครับผมอยู่ๆผมผมจริงผมชอบเดินอยู่ตอนเช้าๆ
อ๋อครับ
แต่เพื่อนที่เดินด้วยกันเนี่ยเขาก็ต้องกินยาลดความดันอยู่
อืม
นะฮะผมเองพอมาลำมวยจีนแล้วผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องความดันอะไรอะไร ครั้งหนึ่งผมไปตรวจที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ
ครับ
ค่ะ
ตรวจหมดทุกส่วนเลย
ครับ
ก็ปรากฏว่าปกติหมด ก็เริ่มมั่นใจขึ้นว่าเออแสดงว่าเราลำมวยจีนแล้วมันต้องดีต่อสุขภาพภายในด้วย
อืม
ก็เลย ไปบอกคนอื่นโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เคยทำงานด้วยกันสมัยอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์
ครับ
เขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมดูแข็งแรงดีผมก็บอกเช้าก็เดินเย็นก็รำมวยจีนเขาก็งงว่ามวยจีนเป็นยังไง
อืม
ที่นั่นเขามีฟิตเนสมีโยคะมีแอโรบิกอะไรเงี้ยนะฮะก็บอกตั้งอีกกลุ่มที่แล้วผมไปสอนให้ พอไปสอนแล้วปรากฏว่าสามเดือน คนพุงยุบเลย
อ
อ๋อเหรอครับ
นะฮะแล้วน้ำหนักลดอะไรประมาณนี้
ื ม
อืม
ก็เริ่มคนก็เชื่อมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
เลยไปไหนก็ ชวนผมไปสอนอยู่เรื่อยๆผมก็เลยกลายเป็นพระอาจารย์โดย
<laughs> โดยปริยาย
ทั้งที่ ปริยายฮะ
แล้ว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 แต่ละคนที่อาจจะเป็นลูกศิษย์หรือคนที่สนใจมาร่วมตรงนั้นก็คือหาย
ฮะ ก็เขาก็ดีขึ้นฮะเขาดีขึ้นคือไม่ใช่คำว่ารักษาโรคนะฮะเป็นการป้องกันหรือทำให้ร่างกายมันแข็งแรง
ดีขึ้น ครับ อืม
สู้กับโรคภัยไข้เจ็บ
เหมือนปรับสมดุลที่มันอยู่ในร่างกายให้ดีขึ้น
ใช่ ครับครับ
ใช่ไหมครับ
หลายคนเนี่ยความดันลดนะความดันลด
อ๋อครับผมความดันก็ลด
ความดันจะลด
น้ำตาลลดนะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็
พุงก็ลด
พุงลดแน่นอนนะ <laughs> ที่สำคัญคือนอนหลับสบายนะ
อันนี้คุณชัยสนใจใช่ไหมคะพุงลด ค่ะ
นอนหลับสบายด้วย
นอนหลับสบายคนที่นอนไม่หลับนี่มันลำแล้วหลับสบายเลย
อืมครับ
ค่ะ
นะ
มาทางอาจารย์วรวุฒิไท้เก็กอะครับเอ่ออาจารย์วรวุฒิสนใจเมื่อสิบปีที่แล้วเองหรือว่ามีปัญหาในสุขภาพร่วมด้วยถึงมามาสนใจ
ครับ ครับ ครับเมื่อก่อนเอ่อตอนเรียนประมาณป สี่ ป ห้านะครับมีปัญหาเรื่องเป็นโรคหอบหืดครับ
อ๋อครับ
ต้องไปที่โรงพยาบาลนะครับไปที่ศิริราชทุกเดือนเลย
อืม
นะครับเพื่อไปเพื่อที่จะไปรับยาละเอ่อยาพ่นนะครับแต่คราวนี้คือปัญหาคือมันมีค่าใช้จ่ายในการรักษามากนะครับคราวนี้ก็เลยลองหาทางเลือกออกกำลังกายหลายๆแบบนะครับ
ครับ อืม
ก็เริ่มตั้งแต่ไปวิ่งไปอะไรต่างๆก็มาจบลงที่ไท้เก็กเพราะคิดว่าไท้เก็กเนี่ยถ้าเราฝึกระยะยาวเนี่ยมันมันเป็นผลดีมาก
ครับ
นะครับคือสามารถฝึกได้เรื่อยๆสบายๆ
อืม
จะไม่เหมือนกีฬาอย่างอื่นที่เล่นแล้วอาจจะบาดเจ็บได้ง่าย
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วหลังจากนั้นพอฝึกเป็นแล้วก็มาเป็นอาจารย์มีมีลูกศิษย์คนไหนไหมครับที่ฝึกแล้วมีอาการ
ครับ
หายหายคะ
อาจจะสุขภาพไม่ดีมาก่อนแล้วก็หายแล้วก็ดีขึ้นมีไหมครับ
ครับก็ มีบางคนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่ชัดๆก็คือเป็นโรคเครียดนะครับ
อืม
อืม
บางคนเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับที่เรียกว่าไบโพล่านะครับก็คือเป็นลักษณะอารมณ์จะแปรปรวนนะครับก็พอมาฝึกแล้วเนี่ยก็จะมีการควบคุมอารมณ์ดีขึ้น
ครับ อืม
นะครับหรือบางคนเนี่ย เอ่อเป็นผู้สูงอายุที่แบบว่ามีปัญหาการทรงตัวนะครับจะหกล้มได้ง่ายเวลาจะเข้าห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไท้เก็กจะช่วยเรื่องการทรงตัว
อื
ฝึกแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อขาเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ม ครับ
นะครับแม้กระทั่งผมเองเนี่ยครับเวลาเดินเดินอยู่เจอพื้นลื่นเนี่ย ผมจะตั้งท่ายืนแบบไท้เก็กทันทีเลย
<chuckles> อ๋อ
โอ้โฮ
แล้วมันจะไม่
ขนาดนั้นเลย
เรา
ล้มครับมันจะเบรกเลย
ค่ะ
อ่าเราจะรู้ว่าต้องทำตัวอย่างไร
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม ทรงตัวได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
ครับ
ก็คือทั้ง
<chuckles>
ทั้งสองอย่างทั้งจินกังกงแล้วก็ไท้เก็กเนี่ยมีประโยชน์มาก ไม่ว่าจะเป็นแก้โรคหอบหืด ไต ลำไส้ในร่างกายหมดเลยใช่ไหมคะภายในหมดเลยแล้วระยะเวลาในการออกกำลังกายล่ะคะ
ภายในภายในฮะ ฮะ
เวลาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมคะอาจารย์
ก็ใช้เวลาประมาณตั้งแต่ท่าแรกถึงท่าสุดท้ายในตำราผมเนี่ยประมาณสักสี่สิบห้านาทีถึงห้าสิบนาที
สี่สิบห้านาทีค่ะ
อืม
นะครับเพราะแต่ละท่าเนี่ยจะนับ หนึ่งครั้งท่าที่หนึ่งเนี่ยสิบครั้ง
ครับ
ทำซ้ำนะฮะท่าที่
ค่ะ
อืม
สองก็สิบครั้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นแปดท่าก็แปดสิบครั้ง
ครับ อืม
นะฮะรวมทั้ง ดัดแขนดัดเข่านะฮะบริหารไหล่อะไรเงี้ยก็รวมแล้วเนี่ยประมาณห้าสิบนาทีครับ
ครับเห็นบอกว่าถ้าทำด้วยระยะเวลาแบบนี้ต่อหนึ่งวันเห็นบอกประมาณยี่สิบถึงสามสิบวันเห็นผล
อืม โอ
ก็รู้สึกตัว้เอง
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรู้สึกตัวเขาเอง
ครับ
อย่างเช่นนอนไม่หลับหรือว่าเครียดหรือว่าประเภทปวดเมื่อยร่างกายเขาจะ
ค่ะ
อืม
ดีขึ้นอันนี้เป็นสะท้อนที่เข้ามานะฮะคนที่เขาบอกนะฮะแค่นั้นเอง
ครับ แล้วแล้วทางไท้เก๊กอะครับ
ครับ
ต้องใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเห็นผล
อ่าไท้เก๊กเนี่ยก็เหมือนกับการออกกำลังกายที่เรียกว่าเป็น aerobic exercise นะครับเป็นการใช้ออกซิเจนนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที
อืม
นะครับก็จะเห็นผลบางคนเนี่ยร่างกายพร้อมมากก็จะรำหลายๆรอบรำสักสองรอบนะครับ จริงๆรำสองรอบติดกันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าใหม่ๆก็ควรจะฝึกจากวันละท่าสองท่าสะสมไปเรื่อยจนครบนะครับแล้วก็ถ้าจะให้สนุกต้องรำหลายๆคน
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะว่าลำหลายคนเนี่ยมีเพื่อนด้วย
ครับ
แล้วก็ช่วยกันปรับปรุงกันด้วย
อืม สุขภาพดี แถมได้สังคมด้วยนะคะ